ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับช่องพรานหมีนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปออกหมายครับไปหาเลาะยิงปลานิลไปเรื่อยนะครับผม ไปดูกันว่า มันจะมีตัวหรือเปล่าฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นเยอะขึ้นน้อยขนาดไหนผมไม่ได้มาตั้งหลายวันแล้วครับที่อ่างครับ เดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับว่า น้ำจะขุ่นหรือเปล่ามันจะมีตัวให้เรายิงมั่งหรือเปล่าครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเลาะไปนู่นก่อนไปหาแถวๆสะพานปูนนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงสะพานปูนไม่มีตัวยังไงเดี๋ยวไปดูแถวๆร่องปาล์มครับว่ามันจะมีตัวให้เราหรือเปล่า ไม่ได้มาหลายวันแล้วครับไปลุ้นด้วยกันครับว่า จะหมานหรือเปล่า อย่าลืมนะครับกดติดตามกันเยอะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผมไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมสภาพหมาย น้ำมันแดงครับฝนมันตกครับผม น้ำป่ามันไหลลงมา นู่นครับเป็นคลองเข้าไป ฝั่งนี้เป็นอ่างใหญ่ครับ ทางนี้ครับเป็นอ่างใหญ่เลยมันเป็นคลองเข้ามาครับนี่ แต่ก่อนมันเป็นถนนเก่าครับ เนี่ยผมนั่งอยู่บน ถนนคอนกรีตเก่าครับนี่ น้ำมัน ได้ท่วมเป็นทางเก่า เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับว่าน้ำแดงๆแบบนี้เราจะมีตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรไม่มีตัวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูตามร่องปาล์มดีกว่าครับแถวร่องปาล์ม เดี๋ยวนั่งตรงนี้ดูสักแป๊บก่อนครับ เผื่อมีตัว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ปลาอะไรไม่รู้ครับผุด ไปครับเดี๋ยวลองนั่งดูสักแป๊บหนึ่ง ไม่มีตัวเดี๋ยวย้ายครับแต่ผมว่าแบบนี้ถ้าเกิดมันปลามันขึ้นสุดตัวเลยแหละครับนี่เพราะน้ำมันขุ่นต้องเห็นแบบสุดตัวเลยแหละเนี่ย ไปครับไปลุ้นด้วยกัน ไปครับท่านผู้ชมย้ายดีกว่า เดี๋ยวไปดูตามร่องกันดีกว่า ตรงนี้นั่งมา เกือบชั่วโมงครับไม่เจอปลาเลยมันมองยากเลยครับน้ำมันออกแดงๆ เดี๋ยวดูตามร่องปาล์มอย่างงู้นนะครับ ไปดูตรงไหนน้ำใสๆหน่อย น้ำขุ่นหมดครับนี่แถวนี้ เห็นน้าอยู่ท่านหนึ่งครับเขายิงอยู่ฝั่งนู้น ดูครับน้ำมันแดงจัดเลยครับมองยากครับแบบนี้ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร่องปาล์มเลยครับผม นี่ครับได้ลองย้ายมาเฝ้าตามร่องนี้มั่งครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า ตามลุ้นไปด้วยกันครับผม ตายเลยมั้งครับนะ ผ่านอีกแล้ว ปลานิลครับผม อ้อมไปดึงฝั่งนู้นดีกว่าครับผมกลัวเนื้อมันขาด ฝั่งนู้นครับ มันเข้าตามร่องครับผม เนี่ยครับดูหรอกสีปลามันลงครับ ฝนก็จะมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ้าว ลงดีกว่าครับผมกลัวเนื้อขาด กิ่งไม้มันเยอะครับ ดึงก็เนื้อขาดแน่ๆครับไม่ได้กินหรอก ไหนอะ นี่ครับอุ้ยตัวใหญ่อยู่อุ้ยไซส์โลเลยครับโลกว่าเลยมั้งเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ลูกดอกติดอะไรอีก นี่ครับอุ้ย นี่ครับ โลกว่าเลยตัวนี้ นี่ครับหนึ่งแต้ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับตัวนี้ประมาณโล2น่าจะได้ครับนี่ กะด้วยสายตาผมนะ อ้วนครับอ้วน ไปครับชมกันต่อ เดี๋ยวขอเคลียร์ปลาตัวนี้ก่อน ไปเลยครับ มันเห็นครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ครับ โดนครับ ปิ้นเลยนะเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วสายไปแล้วครับ ขึ้นมา2 รอบแล้วครับตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ลงไปเอาครับเดี๋ยว <laughs> ใจลงน้ำอีก ยิงไม่ไกลครับระยะ ไม่เกิน10 เมตรครับ เห็นมันขึ้นมารอบนึงแล้วนะ เอาติดอะไรอีก โอ้ตัวดีอยู่ครับว่าไม่ใหญ่ใหญ่อยู่ครับผม ได้แล้ว ครึ่งกิโลได้ครับผม โดนกลางตัวอยู่ มาแล้วครับ2 แต้มเรา ไปครับชมกันต่อ โดนไหมนะ โดนไหมนะ โอ้โดนครับโดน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  อุ้ย เดี๋ยวบาดมือ ไปครับลงไปเอาฝั่งนู้น ต้องอ้อมมาเอาครับ ปลามันเข้าร่อง นู่นขาวแงเลยครับนู่น เนี่ยครับมันเข้าร่องเล็กๆเงี้ยครับ เฮ้ย ดินแรงจริงเนี่ย มันเป็นร่องเล็กๆเองครับ โอ้ไซส์ดีอยู่ครับผม นี่ครับอ้วนตึ๊บ เกือบผิด โดนท้อง นิดเดียวเองครับถ้าเกิดดึงเนื้อขาดแน่ครับแบบนี้ ไปครับชมกันต่อ เดี๋ยวเคลียร์ปลาแป๊บ ขึ้นมาอย่างใกล้ อันนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ฮะ มันขึ้นมาสองรอบแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ตอนที่พี่หนูยิงอะมันขึ้นมาทีแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเนื้อขาด ลงไปเอาดีกว่าครับ กีน่าเขาก็ยิงมาตัวหนึ่งเหมือนกันครับ นี่ครับไซส์สวยๆอ้วนๆ ไปดูครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าครับตัวประมาณสักครึ่งกิโลได้ครับตัวมันเล็กครับ ตัวมันเล็กไปครับ ไซส์สักโลกว่าจะยิงอยู่หรอกนี่มันตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ติดกิ่งไม้อีก โอ้โห ไม่ถูกครับ ติดกิ่งไอ้บ้าดีกว่านะ โอ้โห เมื่อกี้ไอโดป๊อกเข้ามา2ตัวครับไม่ได้ยิงเป็นปลาช่อนผมยิงแล้วครับตัวเท่าแขนเองแต่นี่ปลานิลครับที่ยิงเมื่อกี้นี่ ลูกดอกติดด้วยปลาไม่โดนหรอกครับ โถ่เฮ้ย เอาอย่าบอกนะลงเอาลูกดอก <laughs> ฟรีดิปลาก็ไม่โดน ติดมาได้ โอ้หลุดแล้วครับ มันโดนแต่นี่เลยครับนี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ยิงผิด เมื่อกี้เสียดายครับ วันนี้เอากระบอกนี้มาครับนี่กระบอกเก่ากระบอกดั้งเดิม คุณเจ้าคุณปู่ผม นี่ครับผลงาน 4ตัวครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อย โลกว่าๆได้อยู่ครับตัวนี้ น่าจะประมาณโล2นะด้วยสายตาผม นี่ก็น่าจะโลครับประมาณ มีตัวอ้วนๆครับ ผลงาน วันนี้มาคนเดียว4ตัวครับ มาเจอนานาเขาอยู่ท่านหนึ่งเขายิงอยู่เหมือนกัน ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามด้วย คนไหนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้แล้วก็ขอขอบคุณมากครับผม คนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะไปที่ไหน น้ำมันฝนมันตกก็จริงอยู่ครับ แต่น้ำมันไม่ขึ้นครับ เขาปล่อยน้ำเยอะเลยครับ น้ำมันแสดงว่าเขาปล่อยไปทางโรงงานเยอะครับ ทางประตูน้ำเขาเปิดหมด น้ำมันขึ้นไม่เยอะครับ ถ้าเกิดน้ำขึ้นเยอะๆก็น่าจะได้ยิงดีกว่านี้นะ ก็ได้ไป2ตัวเหมือนกันครับ ไปครับกลับบ้านกันดีกว่า อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย